สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้ มา จะพามาดูห้อง โอ้ แค่เปิดประตูมา อืม ห้องกว้างมาก โอ้โห อะไรจะกว้างขนาดนี้ แค่เดินมายังรู้สึกดีเลย โอ้ มีทีวีด้วย มีเฟอร์ด้วย เฟอร์ built-in ด้วย โอ้ เดินเข้ามาอากาศดีมาก ขนาดยังไม่เปิดแอร์ อ้าว มีตู้เย็นอีก อืม อะไรจะคุ้มขนาดนี้ ไปดูห้องน้ำดีกว่า อืม มา เปิดประตูห้องน้ำ อืม ใหญ่มาก โอ้ อ้าว ตกใจหน้าตัวเอง อืม ใครวะเนี่ย กูเอง อ้าว เปิดดู อ้าว มีฝักบัวด้วย อากาศหนาวแบบนี้ต้องใช้ฝักบัว โอ้ มี มีโซนปิดโซนแห้งด้วย โอ้โอ้ปิดประตูก่อน อืมอืมเดี๋ยวไปดู ไปดูระเบียงกัน เปิดผ้าม่านอืมแค่เปิดผ้าม่านอากาศดีมาก โอ้ วิวสวยมาก โอ้ อะไรจะสวยขนาดนี้ อืมริม อืมในวิวสนามอีก อืมระเบียงกว้างมาก โอ้โห วิวดีมาก อืม ไม่พลาดแล้วไม่พลาดแล้ว อืม ปิดประตูก่อน อืม ให้ดู ดู อืม เดินมาดู อ้าว มีเฟอร์ built-in อืม มีเตียงคู่ด้วย อ้าว ใครเปิดไว้ อืม อืม ใครเปิดไว้วะเนี่ย อืม อ้าว กูเอง อ้าว เปิดตอนไหน อืม ไปดูก่อน โอ้โห ใส่เสื้อได้เป็นร้อย ใหญ่มาก ตู้เสื้อผ้าอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยังยังอีก ยังอีก ยังไม่มาจองอีก โอ้ ห้ามพลาด